ก็วันนี้เราจะไปวิ่งกันที่สวนหลวงร9นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปวิ่งที่สวนหลวงร9นั้น
ยังไง
เรานะครับผมอุ้ยแสง
โอ้ยแสงดีมากค่ะ
<laughs> ก็คือว่า
อย่าลืมแวะเติมน้ำมันด้วยนะครับ
อ่ะ
ครับปั๊มไหนครับ
ปั๊มไหนก็ได้ครับทางนี้แหละครับได้เลย
ได้เลยครับ
เชียร์มันไม่เป็นเหมือนรูปแบบรายการเลยอะมันแทรกอะ
อ๋อขอโทษครับอ๋อโอเคครับเอาใหม่ครับเริ่ม
10 seconds later.
ช่วงนี้นะครับผมช่วงโควิด เราก็แบบว่าต้องอยู่บ้านกันเนาะ
อ่า ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็จะมีเวลาว่างมากๆเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะกัน
อยู่บ้านก็อาจจะนอนเล่นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมกันไปมาๆอย่างนี้บางคน
อ่าต้อง
อาจจะถ่าย TikTok เต้นไปเต้นมาหรือบางคนยังไง เป็นเชฟไง
เป็นเชฟเฮ้ยพูดถึงเรื่อง
เอ้ย
ไม่หรือว่า
เชฟ
เฮ้ย โอ้โห
อ่ะ
มันดึงเข้าเรื่องได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
อย่างนี้แล้วกันพอพูดถึงเรื่องเชฟใช่ปะเรา
บอ
ครับ
ก็ต้องพูดถึงเรื่องของกินที่ช่วงนี้กำลังมาแรงมากเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่า
ไอ้
ว่า มาทำเป็นอาหาร
อืม แบบว่า เออโยงแหละโยงได้ก็แบบว่า
<laughs> เออได้ได้เออก็กินได้ใช่
อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรกิน
ซึ่ง
อืม
มีดาราคนหนึ่งเขามาขายก็คือเป็นหม่าล่า
โอ้โอ้เป็นดาราคนหนึ่งเลยเหรอโอ
เป็นดาราคนหนึ่งเขามาขาย้ดีมากงั้นก็ขอโฆษณาแล้วกัน
เออ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือพันภาพ
อ่า
MamaMhala
MamaMhala นะครับผมก็คือ
นี่คือหม่าล่านะครับผมหม่าล่าที่ใช้ทำอะไรได้บ้างกัน
ตัวน้ำพริกหม่าล่านะครับ
ขายหน่อย
ตัวนี้น่าจะเป็นหม่าล่าแบบสูตรเสฉวนนะครับ
ต้องทำอย่างนี้วะทำอย่างนี้วะเออ
อย่างนั้นได้มันสามารถทำได้หลายอย่างเลยเอาทำทุกเมนูเป็นต้มผัดยำอะไรอย่างนี้
อืม
หรือจะทำเป็น dipping จิ้มก็ได้อะไรอย่างนี้
เป็นต้น อืม
สำหรับคนที่แบบอยากจะลองทานรสชาติ original จีนเสฉวนก็นี่เลย
อ่า ยังไง สูตรนี้คือปรุงสำเร็จแล้วไม่
เคยมีพวกร้านหม่าล่าที่ปกติเมื่อก่อนเขาใช้ผงทาแล้วเอาไปปิ้งย่างอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ
มาเป็นตัวนี้แล้วก็เอาทาแทน
เคลือบได้
เฮ้ยแต่ส่วนแบบบางคนแบบชอบแบบกินจิ้มจุ่มแบบกินชาบูอย่างงี้ก็ทำมาเป็นชาบูได้ปะ
เคลือบได้เช่นกัน ชาบูได้ชาบู
เอ
เฮ้ย
ยิ่งดี
ย
ว่าไม่งั้นคือ
เลย
ก็คือใช้เป็น
งั้นเย็นวันนี้เราต้องจัดชาบูปะ
น้ำซุปได้เลยปะ
เป็นน้ำซุปได้ด้วย
เออ
ทุกคนถ้าเกิดสนใจเนี่ยเราสามารถมีช่องทางการติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าสนใจอยากจะสั่งนะครับ หรือจะ pre-order ตัว MamaMhala นะครับ สามารถสั่งโดยตรงกับกันเลยที่ @kantempo นะครับ หรือจะไปส่องดูรายละเอียดเมนูตางๆของหม่าล่านะครับ
เฮ้ย่
ที่เพจ MamaMhala ได้เลยนะครับ
Few moments later.
กลับเข้าคอนเทนต์สำหรับวันนี้นะครับผม
ต่อครับ
จริงๆเราอยากจะไปวิ่งกันใช่ไหมคุณแล้วไม่มีใครเปิด
เย็นดี
map ให้ผมเลยไปไง
โอ้ยผมเปิดแล้วผมเปิด
เอ้ย โอเค
เอาเปิดแล้วนะ
แล้ว ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะมาแบบ วิ่งสวนสาธารณะที่กรุงเทพนะครับผม
อืม
ใครที่เป็นแบบว่าเป็นคู่รักอะไรเงี้ยเขาก็จะไปปั่นเป็ดปั่นห่านกันนะฮะ
อ๋
เอ๊ะเหมือนเคย
ใช่
อ
เห็นคุณไปเคยไปปั่นเป็ดปั่นห่านอะไรด้วย นี่คือไปกับใครหรือเปล่า
เห็น
ก็ปั่นก็แบบคู่รักไง
เพื่อน คู่รักก็ได้เพื่อนก็ได
อ่า
้
เพื่อนก็ได
พ่อ้แม่พี่น้องอะไร
อื
เออเออ
เงี้ยเขาไปได้หมดเลยนะครับผม
มโอเค
ได
ใช่
ว่าไป
้
ซึ่งในสวนเนี่ยเขาก็จะมี activity แบบไม่ว่าจะเป็นวิ่ง
อืม
สเก็ตบอร์ด
อืม
อืม
รำไทยเก๊ก
ยังไง
<laughs> ถ่ายรูปนั่งชิลริมสระคือ
<laughs>
อืม
บรรยากาศดีมากแต่ซึ่งแบบคนกรุงเทพหลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละเอาจริง
อ่า อ่า แต่เราก็คือไม่ใช่
อันนี้คือไม่ใช่
ๆไม่ใช่
คนกรุงเทพ
ของกรุงเทพ
กรุงเทพอ้าวแล้วเป็นคนที่ไหนอะ
นะ นี่ เราพอดีแบบมาจากแบบลาสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
last line ครับ
ลาสเวกัส
เออ กูเล่นผิดกู
<laughs> ต้องซาน
ต้องไป กูต้องซาน
อยู่ต้องซานเอาไห
เหี้ยตัด
เอาใหม่เอาใหม่3 2 1เนี่ยไม่นี่ไม่ได้เป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วไงเออ
อืม อืม เป็นคนที่ไหนครับ
มึง มึงไม่ส่งอ่ะ
เอาไม่เอาไม่
มึงไม่ส่งอ่ะ
จังหวะมันเงียบกริบ
โอเคเอามาปกติเป็นคนกรุงเทพเป็นคนที่ไหนครับ
ปกตินี้ก็มึงกูต้องพูดสิไอ้เหี้ย
เออเอาไม่
อีกรอบเอาใหม่ take สาม
เฮ้ยมึงดูแบบ มันต้องเลี้ยวทางนี้อ๋อไม่ใช่ตรงไปปะเออ
เอาอย่า 3 2 1 action
ครับผมซึ่งสวนหลวงร9นะครับผมหลายๆคนที่เป็นคนกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่พวกเราอ่ะ
อืม ไม่ใช่เราไม่ใช่คนกรุงเทพ
อ้าวแล้วคนที่ไหนอ่ะ
พอดีเกิดที่ซานนะฮะ
ซานฟรานซิสโก
ซานกำแพง
เออ
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้
ใช่ป่ะครับ
ได้
ได้ไหมครับผม
แล้วคุณนะครับ
เป็นคน LA ครับ
LA เหรอครับ
LA
ลอสแอนเจลิส
อ๋อร้อยเอ็ด
ลอยเอส
มาแต่ร้อยเอ็ดเด้อ
อีดอก
แล้วคุณล่ะครับผม
อ่ะชงมาอย่างนี้ผมก็คิดไม่ทันแล้วครับผม
ว่าอะไรคิดไม่ทันอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเจอที่นู่นแล้วกันนะครับ
ได้ครับผมอย่าลืมนะครับหม่าล่าสุดอร่อยต้องหม่าล่าของ
MamaMhala
และตอนนี้เราก็ถึงที่สวนหลวงร9แล้วนะครับ
เฮ้ยกันกล้องมึง
อ่าใช่
บรรยากาศดีมาก
จริงๆเมื่อ 4-5 วันก่อนก็คือ PM 2.5 ก็แน่นอยู่นะแต่ตอนนี้ก็คือโอเค
หายไปแล้ว
บรรยากาศโอเคที่จะต้องมาออกกำลังกาย
และตอนนี้เราเหมือนจะว่าเราสวนทางเขาหรือเปล่า
ยังไง
นะฮะ
ไม่เป็นไรครับเราจะวิ่งแบบ ไหนก็ได้ตามใจเราเพราะเราชอบ
ใช่
ชอบคุณนะครับ
ชอบ
คุณ
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบจุดแบบว่าสวยๆกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กำลังจะขอไปฉี่ก่อน
ไงฮะเส้นตึงไหมฮะ
เส้นตึงครับวอร์มก่อนครับวอร์ม
เออ เออ เออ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 ดังกรอบเลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยวันนี้ผมวิ่งไป4กิโล
4 กิโลเหรอเอาจริงนี่เนี่ยวิ่งกับเธอแล้วก็หยุดไปแล้วก็หยุดยาวเลยแล้วก็เดินอย่างเดียวไม่รู้กี่กิโลไม่ได้เช็ค
ใช่ เอาเหรอผมฟิตมากบอกเลย
เออ เหนื่อย
ไอ้ยะ
หายไปไหนอีกคนล่ะล่าสุด
อ้าวล่าสุดหลงนะครับผม แล้วพีคกว่าไฟรถคุณเจี๊ยบ
อืม ยังไง
รถบัมมากเข้าใจคำว่ารถบัมมาครับแค่ตอนนี้เราจับเวลาดูนะครับว่าเขาจะมารถถูกไหมนะครับเพราะว่าคนเจ้าของรถนี่คือปั๊มปั๊มเปิดเนาะแล้วเป็นไงคุณไปวิ่งแบบที่นี่ครั้งแรกประทับใจไหม
เออ จริงเหรอ อืม โอเค ที่นี่โอเคมากคือเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่แบบโล่งกว้างแล้วมันไม่ได้แออัดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆแล้วประเด็นคือสวนปิด1 ทุ่ม
อืมสวนปิด1 ทุ่มอ่า
แล้วตอนนี้คือ1 ทุ่มแล้ว
จริงเหรอปิด1 ทุ่มจริงเหรอ
ใช่เขาแบบกำลังแบบเป่านกหวีดไล่แล้วอะ
อ๋อเหรอ
ประเด็นว่าเจ้าของรถอะเขาจะมาถูกไหม
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่หลงไปไหนแล้วเนี่ยขอนแก่นแล้วปะเนี่ย
ไม่จะถึงแล้วใจเย็นดิ
อยู่
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่
เดี๋ยวนะไอ้ดู map อยู่อ่ะ
<laughs>
นี่ใกล้ถึง
มึงกลับรถมึงยังต้องดูแมปเหรอ
ใกล้ถึงแล้ว
เด็กไปปะ
ฮะ ก็ มันจอดไม่ได้เหรอมันจอดไหนอ่ะ
โอ้ยตายแล้วนี่มันกรุงเทพนะยูมันไม่ได้ใหญ่ๆมาก
ก็สวนมันเป็นแบบ ซิกแซกใครไปจำได้
เออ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 เขามีข้ออ้างเยอะอ่ะ ให้เวลา5 นาทีให้เวลา5
Almost there.
นาที
You will see me in 3 minutes.
เออโอเค
เอ
in 3 minutes นะ
อ
Alright, see you guys. Bye bye.
บาย
เออ
เป็นกำลังใจให้ไอ้เจ้าของรถด้วยนะครับผม
ซึ่งเหมือนจะเดินมาแล้วด้วยนะฮะถ้าเดินแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่กูว่าใช่
ใช่ อ่ะเออเออมีความโชว์ฟิต ฟิตมากครับ สุดยอด เออเออมาไม่ได้ เออ
มันเหนื่อยมากแล้วก็มันใหญ่มากครับ
แต่ขอถามหนึ่งคำถามมึง inspiration อะไรที่มึงเอาแบบว่าเปลี่ยนไฟรถให้เป็นสีฟ้าทุกคนดูนะครับเนี่ย
ชอบอยากอะไรให้มันเป็นสีฟ้าๆครับผมเป็นคนชอบสีฟ้า
ชอบสีฟ้า
ใช่
อ๋อลำบากคนอื่นเขานะครับ
The next day.
มาดูกันว่า เพื่อนทำอะไรกันอยู่
มาเร็วเลย
ต้องถามเลยเหรอว่าใครกันครับนะ
ถ่ายคลิปมาเลย
ต้องถามกันเหรอ
ถ่ายแล้วไม่เนี่ย เราก็ไปวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะ
ก็คือครั้งหน้านะครับอยากให้พวกเราทำอะไรพาไปรีวิวสวนสาธารณะที่ไหน outdoor ยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
เออไว้เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายมืดมาก
เปิดแสงหน่อยบ๊ายบายครับ